เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V นั่นเองฮะสำหรับทางด้านของเว็บไซต์จีนฮะมีการปล่อยภาพผู้รอดชีวิตคนใหม่ออกมา พร้อมทั้งมีการปล่อยประวัติออกมาด้วย วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของผู้รอดชีวิตคนใหม่ให้ทุกคนได้ฟังฮะว่าเพราะอะไรเขาจึงต้องมาอยู่คฤหาสน์ของ iDentity V แห่งนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดมีชื่อว่า Jose Baden นะฮะมีทางด้านของไอเทมประจำตัว รวมถึง passive ส่วนตัวหรือความสามารถส่วนตัวอยู่ด้วยกัน 3 อย่างฮะแต่ในวันนี้เราจะยังไม่อธิบายในส่วนนี้เพราะว่าทีมงานยังไม่มีการปล่อยออกมา คาดการว่าทางด้านของตัว Jose Baden เนี่ยจะลงที่เซิร์ฟ test beta ในวันศุกร์ที่กำลังจะถึงนะครับผมแต่ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าวันศุกร์นี้ผมจะไม่อยู่นะฮะเนื่องจากว่าผมจะบินไปฟิลิปปินส์นะครับผมตั้งแต่วันพุธจนถึงวันเสาร์ฮะสำหรับการรีวิวเนี่ยอาจจะมาอีกครั้งหนึ่งก็คือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เลยนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติโดยย่อให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ประวัติของเขากันก่อนนะก่อนหน้านี้นะครับผมไม่มีใครได้รู้จักเลยว่า Jose Baden เขาคือใครฮะสำหรับ Jose Baden เนี่ยเขาและพ่อของเขาที่เป็นกัปตันเรือฮะได้ท่องอาณาจักรแห่งท้องทะเลของจักรวรรดิอังกฤษครับผมพวกเขาสองพ่อลูกตระกูลบาเดนฮะมีความกล้าหาญมีอำนาจฮะและมีความร่ำรวยเป็นอย่างมาก สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขามีทุกอย่างในวันนี้ฮะเพราะพวกเขามีความตรงต่อเวลากับงานของเขาเอามากๆไม่ว่าจะรับหน้าที่ดูแลปกป้องเรือของประเทศอังกฤษฮะหรือจะไปการส่งสมบัติให้กับกษัตริย์อังกฤษนะครับผมทั้งสองพ่อลูกตระกูลบาเดนฮะไม่เคยมาช้ากว่ากำหนดเลยแม้แต่ครั้งเดียวฮะจนมีเรื่องเล่าขานตามมาฮะว่าสองพ่อลูกตระกูลบาเดนเนี่ยได้รับนาฬิกาพกจากเทพเจ้าแห่งท้องทะเลมาไม่ว่าเขาจะทำการสิ่งใดฮะกระแสน้ำต่างๆและเปลวคลื่นเนี่ยจะพัดพาเป็นใจให้กับพวกเขาเสมอดังนั้นไม่นานฮะพวกเขาจึงเป็นที่รู้จักและถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของประเทศอังกฤษอย่างมากฮะจนกษัตริย์อังกฤษเนี่ยให้ทางด้านของสองพ่อลูกตระกูลบาเดนเนี่ยได้รับยศอัศวินนะครับผมแต่แล้วก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งฮะที่ทำให้ชีวิตสองพ่อลูกตระกูลบาเดนต้องพลิกผันฮะณท่าเรือเมืองลิเวอร์พูลครับผมพ่อของบาเดนฮะได้เดินทางไปเที่ยวในเมืองลิเวอร์พูลฮะจนตกค่ำแล้วพ่อของเขาก็ยังคงไม่กลับมาบาเดนมีของสำคัญที่ต้องนำส่งให้กับกษัตริย์อังกฤษแต่ด้วยการที่ว่า Jose Baden เนี่ยต้องการที่จะรอพ่อของเขาก่อนแล้วค่อยไปส่งแต่แล้วพ่อเขาก็ยังไม่กลับมาจากนั้นไม่นานฮะ Jose Baden นะฮะไม่มีทางเลือกอะไรมากฮะเขาเลือกที่จะต้องไปส่งสินค้าเพียงแค่คนเดียวโดยที่ไม่รอพ่อของเขานะแต่เขาก็มาส่งสินค้าไม่ทันเวลาจริงๆฮะจากเหตุการณ์นี้ฮะทำให้กษัตริย์อังกฤษโกรธมากๆฮะและคิดว่าทางด้านของสองพ่อลูกตระกูลบาเดนเนี่ยจะพยายามขโมยสินค้า ชิ้นสำคัญชิ้นนี้ไปนะครับผมเพราะปกติแล้วทางด้านของตระกูลบาเดนไม่เคยมาไม่ตรงเวลาฮะจากเหตุการณ์นี้ทำให้กษัตริย์อังกฤษสั่งริบทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงยศตำแหน่งของสองพ่อลูกตระกูลบาเดนคืนนะครับผมต่อมาไม่นานฮะทางด้านของ Jose Baden ฮะได้ข่าวว่ามีร่มโบราณจากประเทศจีนในเรือที่หายสาบสูญไปฮะได้มาอยู่ที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งมันจึงทำให้เขาเนี่ยอยากจะค้นหาสิ่งของสิ่งนี้และเขาก็คิดอยู่ลึกๆในใจฮะว่าคฤหาสน์แห่งนี้อาจจะทำให้เขาเจอพ่อของเขาอีกหนึ่งครั้งเขาจึงเลือกที่จะมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ดังกล่าวนั่นเองฮะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวคร่าวๆฮะของ Jose Baden รวมถึงเรื่องของพ่อของเขาด้วยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่รูปร่างหน้าตาโดยเว็บแรกที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนทหารเรืออังกฤษนะครับผมมีการสวมใส่ทางด้านของเป็นเสื้อคลุมฮะมีอะไรคาดตรงบ่าอยู่ด้วยแล้วก็มีทางด้านของเหมือนยศอยู่ด้านขวาเป็นปีกเป็นอาร์มอะไรของเขานะครับผมสวมใส่เสื้อแขนยาวมือซ้ายของเขาฮะมีการสวมใส่ถุงมือหนังหรือว่าถุงมือเหล็กอยู่ด้วยฮะค่อนข้างจะหล่อมากๆฮะผมมองแว็บแรกเนี่ยผมมองแล้วผมนึกถึงหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean ฮะหรือว่า Will Turner นั่นเองนะครับผมมีความคล้ายคลึงกันมากๆแล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้โคตรจะเท่ฮะมีหนวดเล็กน้อยมีการสวมใส่ทางด้านของต้มหูหรือว่าต่างหูด้วยดวงตาของเขาที่เป็นกระดุมเนี่ยมี ทั้งสองข้างมันไม่เหมือนกันนะข้างซ้ายกับข้างขวาแล้วก็มีรอยเย็บอยู่ด้านหน้าด้านซ้ายอยู่ด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านของไอเทมของเขาก็จะเป็นนาฬิกาพกนะครับผมมีรูปเป็นสมอเรืออยู่ด้วยนั่นเองสำหรับตัวนี้คาดการณ์ว่าจะเข้าทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ test beta ในวันศุกร์นะครับผมแต่ผมยังคงไม่สามารถ test ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาจากฟิลิปปินส์แล้วผมจะรีบมา test ให้ดูละกันนะครับผมสำหรับ ช่วงที่ผมไปฟิลิปปินส์เนี่ยผมขอแจ้งข่าวนิดนึงผมจะมีคลิปลงให้ดูทุกวันนะครับผมก็เป็นคลิปไฮไลท์บ้างเป็นคลิปนู่นนี่นั่นบ้างฮะก็จะไม่เหงากันแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะจากลาทุกคนไปก่อนข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ